ค่ะ
โอ้ย ขาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาคือเก่า
ค่ะ
มีเข้ามีหลุดเนาะ
ค่ะ
หลุดก็คือหลุดพี่น้องนะครับ จังใดงวดนี่
มีวังหนึ่งอันเข้าสามตัวอยู่
สูตรใดล่ะ
นี่สิให้เบิ่งอยู่นะ
อ้าว ท่านผู้ชม พี่กองว่า
เข้าสามตัวเลยค่ะ
มีสูตรที่เดินดี
ค่ะเสียดายอยู่
บ่ได้ให้สูตรนี้
ค่ะ
นะครับ เพิ่นว่ามีสูตร เพราะว่าเพิ่นมีหลายสูตรท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ให้สู่สูตร เพราะว่ามันจะหลาย
สามตัวแตกเลยว่าหั่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้เนาะ
บ่ได้ให้
บ่เป็นหยัง
นี่เขียนไว้
ท่านผู้ชม
เขียนไว้พร้อม
อันนี้คือสูตรที่มันเข้า
ค่ะ ว่าไง
โอ้
678 เลย
อ๋อ เข้า 678 ตัวนี้ท่านผู้ชม
เข้าค่ะ
งวดนี้จะให้สูตรนี้
ค่ะ ให้สูตรนี้
ให้สูตรนี้ท่านผู้ชมนะ เพิ่นบ่ได้ให้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้ให้สูตรนี้
บ่ได้ให้สูตรนี้
งวดนี้ค่ะ
แต่ว่างวดนี้จะให้สูตรนี้
ค่ะ
เพราะว่าสูตรบักเงาะเพิ่นมีหลายสูตร
เข้าสามตัวเลย
สูตรบักเงาะมีหลายสูตร
ค่ะ
<laughs> เพิ่นจะให้สูตรที่มันเข้าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับผม เอามาเบิ่งนำกัน เอฟซีว่าสูตรของพี่กองนี่สูตรบักเงาะ
ค่ะ
สูตรบักเงาะ
นี่สูตรเฮ็ดวังหนึ่งให้เบิ่ง
ใส่สูตรที่
ฮะ
สูตรงวดนี้
งวดนี้ค่ะ
งวดนี้ตัวนี้
อันฝั่งนี้ก็เลขบนค่ะ
ครับ
แต่ว่าบ่คือกัน งวดก่อนมันคือกันอยู่ งวดนี้บ่คือกันค่ะ ฝั่งนี้ก็บน ฝั่งนี้ก็บน สามตัวบน
สามตัวบน
ค่ะ ฝั่งนี้แบบคือกันอยู่งวดก่อน
ครับ คือจะให้นี่คือเป็นสูตรใหม่
ค่ะ
สูตรที่มันเข้างวดที่แล้ว
ค่ะ
จับสูตรใหม่มาให้
เอา
ตัวนี้มันบ่ครับผม
ตัวนี้ค่ะ ฝั่งที่มันสามตัวแตก
คือชุดนี้เอา
ค่ะ
คือมีสองฝั่ง
วางทั้งสองฝั่งแหละค่ะ เลข
ครับ
แต่ว่ามันบ่ตรงกัน
บ่ตรงกัน
เลขบ่ตรงกัน คืองวดก่อน
จะให้สูตรใด สูตรนี้บ่
ค่ะ
ที่จะให้
สูตรนี้ค่ะ
ให้ชุดนี้
ค่ะ
สูตรบนชุดนี้
ค่ะ
โอ้ แต่ว่ามีสองสูตรนี่ นี่สูตรบนนี่
ค่ะ มีสองสูตรทั้งบนทั้งสองค่ะ หรือจะเอาทั้งสองเลยบ่ แต่ว่าก็เป็นบนทั้งสองฝั่ง
ครับ
ค่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นได้
แต่สูตรใดที่มันแม่น สูตรใดที่มันเข้า
อันนี้แหละมันเข้าวังหนึ่ง
สูตรนี้ที่มันเข้า เอา ค่ะ สูตรที่มันเข้านี่ท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับ
เมื่อกี้สามตัว สามตัวโตดเลยเฮ็ดให้มันเป็นตรงงวดนี้
เอา
ไม่ใช่เฮ็ดให้มันตรง
ให้มันเป็นสามตัวตรง
ค่ะ ปรับแล้ว
ปรับแล้วงวดนี้
ปรับให้มันตรงแล้ว
เลข
อันหลักร้อยอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
มี 1 กับ 6 เน้นที่ 6
หลักร้อย 1 กับ 6
หลักสิบมี 3 กับ 7 เน้นที่ 7
ครับ
หลักหน่วยมี 2 กับ 4 เน้นที่ 4
ครับ
ค่ะ ตัวเน้น
อันนี้หลักร้อย
หลักร้อยมี
1 กับ 6
เน้นที่ 6 หลักสิบ 3 กับ
3 กับ 7
เน้นที่ 7 ค่ะ
หลักหน่วย
2 กับ 4
2 กับ 4 สามตัวมีตัวใดแน่ สามตัว
674 ตัวเน้น
674 ตัวเน้น
ค่ะ ตัวรอง 672 672
ครับ
634
632
632 ค่ะ สี่คู่
หลักร้อย 6 อีกแล้วบ่งวดนี้
หลักร้อยมา 6 อีกค่ะ จังได้ก็มี 6
สองตัวตัวเน้นคือ
74 เม็ดเดียว 74 ค่ะ
ตัวรอง 72
34 32
34 32 เท่านั้น
ค่ะ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะเขียนให้เด้อ เอฟซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ค่ะ
อันนี้พี่กองเพิ่นว่าเอาสูตรนี้ หลักร้อย 1 กับ 6 หลัก 10 3 กับ 7 หลักหน่วย 2 กับ 4
ค่ะ
นะครับ ตัวเน้นคือ 674
674 เม็ด
นะครับ เดียว ตัวรอง 672 634 632
ค่ะ
นะครับ ชุด 2 ตัวเน้น 74 นะครับ ตัวรอง 72 34 32 สูตรบักเงาะ
สูตรบักเงาะ
ชุดบน
ชุดบนค่ะ
เอาสูตรที่มัน
ค่ะ
มันเข้า
ค่ะ
เอาชุดล่างในบัดนี้
ชุดล่างบ่คะ
ได้เฮ็ดไปว่าชุดล่าง
ชุดล่างเอาอยู่บ่
เอาลงให้เพิ่นแล้วนำเลยครับผม แต่มีได้คำนวณไว้บ่
ชุดล่างสิ
ชุดล่าง
เอาอยู่บ่ชุดล่าง
หรือบน มีแต่บนบ่ ถ้าบนกับถ้าบน ถ้าล่าง ค่ะ ท่านได้ ล่างเพิ่นยังท่านได้คำนวณบ่
ก็มีอยู่ ย่านมันบ่อันนี้ เอาอยู่บ่คะ
เอาชุดบนไปก่อนบ่
เอา
เอาบนอย่างเดียวก็ได้
ค่ะ หรือสิเอาล่างชุดนี้
เออ
มันก็เป็นชุดบนล่างนั่นเด้ค่ะ
มันเป็นชุดบนล่างบ่
ค่ะ
เอาเดี๋ยวจังมารอบไอ้
ค่ะ
พุ่นเนาะ
ค่ะ
โค้งสุดท้ายจังมาเอาชุดล่าง
ค่ะ
เพิ่นยังทันได้คำนวณพี่น้อง
คำนวณอยู่ค่ะ
มันเป็นบนเป็นล่างบ่
มันก็มีอยู่ค่ะ ย่านมันบ่อันนั่น
บ่ทันมั่นใจ
ค่ะ
ท่านได้มั่นใจ เอาเดี๋ยวจังมาท่านผู้ชม เดี๋ยวจังรอ
แต่ว่ามั่นใจชุดบนนี่
เพิ่นมั่นใจชุดบน
ค่ะ มั่นใจชุด
เอาชุดนี้ละ
นี่ชุด
มั่นใจชุดนี้
หลาย
มั่นใจหลายนี่
แฮงเลย
มั่นใจคัก
สามตัวแตกอีกงวด
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เพิ่นว่าเอาชุดบนไปนะครับ
ค่ะ เอาชุดบนไปก่อน
ชุดบน นะครับ หลักร้อยนี่
1 6 รอง 1
ครับ หลัก 10 3 กับ 7
3 กับ 7 7 รอง 3 หลักหน่วย 4 2 รอง 4
2 รอง 4
เออ 4
2 กับ 4 หลักหน่วย
เด่น 4 รอง 2
เด่น 4 รอง 2
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม เอานะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับผม เพราะว่าสูตรของพี่กองสูตรบักเงาะเพิ่นว่าจะเบิ่งยากแน่นะครับ
ค่ะ
หลักร้อยนะครับ เป็นชุดบนอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ หลักร้อย 1 กับ 6 นะครับพี่กอง
ค่ะ
หลัก 10 3 กับ 7
ค่ะ
นะครับ หลักร้อยนี่เน้น 6
เน้น 6 ค่ะ
หลัก 10 เน้น 7
เน้น 7 ค่ะ
หลักหน่วย
เน้น 4
เน้น 4
ค่ะ
นะครับผม เพิ่นให้ตัวเน้นคือ
674
674 เม็ดเดียว ตัวเน้นคือ 74
ค่ะ
672
ตัวรอง
นะครับ 672 634 632 เป็นตัวรอง
ค่ะ
นะครับ ชุดบนอย่างเดียว
ค่ะ บนอย่างเดียว
774 ตัวเน้น 72 34 32 ตัวรอง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มั่นใจสูตรนี้
มั่นใจ มั่นใจเต็มร้อยเลยสูตรนี้ เพราะว่าบางหนึ่งมันเข้าค่ะ
มันเข้าสามตัว
เข้าสองงวดแล้ว
พัน เอ้า พันบ่ได้เอาลงให้เอฟซีเนาะ
บ่ได้ลง
มีหลายสูตร
งวดก่อนก็เข้า สูตรนี้
เอา
สามตัวค่ะ
งวดนี้จะเป็นจังไดท่านผู้ชม นะครับ สูตรใหม่นะ พี่กองว่าสูตรใหม่ ท่านผู้ชม เอา ถ้ามักก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับ สามตัวนี้หาลอตเตอรี่ไว้ได้ เผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัว หรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่พี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้ได้ชุดบนแต่ว่าชุดล่างนี่ยังทันได้มั่น
ค่ะ ค่ะ
ยังทันได้มั่นใจ
เบิ่งก่อนค่ะ
เออ เพราะว่ายังอีกหลายมื้ออยู่พี่น้อง
ค่ะ
นะครับ มื้อนี้ก็หัวแต่วันที่ 8
ค่ะ
นะครับ เป็นแนวทาง
มั่นใจเลขบนนี่แหละค่ะ สูตรนี่แหละค่ะ
เป็นแนวทางเนาะพี่กองเนาะ
ค่ะ
แนวทางเป็นสูตรคำนวณเด้อพี่น้องเด้อ พี่กองเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดพี่น้องนะครับ คำนวณเป็นสูตรคำนวณนะครับ ถ้าเพิ่นรู้เพิ่นก็ให้คู่เดียวนะพี่กอง มีเข้ามีหลุด ถ้ามักคือบ่าวถาว่าพี่น้องนะครับ ไปหาลอตเตอรี่
ถ้าผู้ใดมักตัวเดียวมาจัด 74 เลย
74
เข่งๆ เลย
มั่นใจ 74
ค่ะ เน้นๆ เลย
เน้นๆ
คันมักตัวเดียวเด้
ถ้ามักตัวเดียวเนี่ย
ค่ะ 674 เลยค่ะ
674 เลย
ค่ะ
โอ้
คันมั่นใจนี่ คันมักตัวเดียวจัดตัวนี้เลยนี่ ค่ะ
674
ค่ะ เม็ดเดียว
เอาพี่กองว่านะครับ ถ้าผู้ใดมั่นใจ
ค่ะ
คือพี่กองเพิ่นมั่นใจ 674
ค่ะ เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
คันบ่อยากเอาหลายคู่
แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
หลักร้อยพี่กองเคยมาหลักสิบอยู่เด้อ 67 64 เนี่ย
ค่ะ <laughs> สับเอาเบิดก็ได้นี่
สับเอานี่ นี่หางเดียวนี่เนาะ
ค่ะ
674 นี่ตัดเอาพี่น้อง
ค่ะ ตัดเอา
อันนี้เป็นชุดบนพี่น้อง
ชุดบนค่ะ
ตรงๆ
ตรง
ถ้าผู้ใดอยากกันกลับตัวก็กลับไป
ค่ะ
เนี่ยสูตรบักเงาะเรา
ตรงๆ ค่ะ กลับให้ตรงแล้ว เมื่อกี้ก็ 6 หลักร้อย
ก็เลยมักจังซี่ ก็เลยมักคิดว่ามันมาจังซี่ 674
มันสลับทางกันค่ะ ก็เลยสิมา 6 ทางนี้
674
มันเป็นเลขสลับทาง
มักคักคือชุดนี้
มักคักชุดนี้ เด่นมั่นใจคือชุดนี้แหละ
674 นี่
674 เลยค่ะ
เอาพี่น้องนะครับผม ผู้ใดมั่น
ในช่วงนี้ค่ะ
ในช่วงนี้
ค่ะ
คิดว่ามัก คิดว่ามั่นใจ
ในงวดนี้แหละค่ะ
เอ้ยนะ
มันสิได้เงิน
เพิ่นก็มั่นใจตามสูตรเพิ่นพี่น้องนะครับเนาะ แต่ว่าถ่ายเอฟซี อันนี้เป็นสูตรใหม่ สูตรที่มันเข้า
สูตรที่มันเข้าวังหนึ่งเลย สามตัวแตกเลย ค่ะ
สูตรที่บ่เข้าก็หยุดพักไว้
กะเบิ่งก่อน
ก็คำนวณไว้อยู่บ่ สูตรที่
คำนวณไว้อยู่ กะเบิ่งมัน
สูตรเก่า ออกมาก่อน สูตรเก่าได้ตัวใดล่ะ สูตรเก่า
สูตรเก่าว่า
แต่ว่าอันนี้มีสองสูตรแม่นบ่นี่
มีสองสูตรบนคือกันค่ะ
โอ้
ตัวเน้นคือ 30 30 ค่ะ
ท่านผู้ชมสูตรนี้ เอาพี่น้องผู้ใดอยากได้สูตรนี้คือ คือ 30
อันก็อัน
2 กับ 9
30 เน้นที่ 0 เม็ดเดียว
2 กับ 9 หลักร้อยบ่เนี่ย
หลักร้อย
โอ้ อันนี้ 2 กับ 9 หลักร้อย
อันนี้ 1 กับ 3
1 กับ 3 หลัก 10
แต่ว่าเน้นที่ 0 เม็ดเดียว
หน่วยได้ 0 เม็ดเดียว
0 0 เลยค่ะ อันสูตรนี่ งวดก่อนมันตรงกันอยู่ งวดนี้บ่ตรงกัน
8 บ่เอา
8 บ่เอาค่ะ
คือได้คือ 230 สูตรนี่
230 เม็ดเดียวค่ะ
เอาแต่ 38 ก็มีอยู่ด้วยนี่
ก็มีค่ะ
38 10 18 มันบ่
เฮ็ดร่องไว้ซื่อๆ
ตัว 8 นี่ตัวร่อง
ตัวนี้มันมา 7 นี่มันบ่ค่อยมาตัวนี้ มันมา 7 ไทย
พี่น้องผู้ใดมักสูตรนี่พี่น้อง
เน้นคือ 230
สูตรนี่คือ 230 หลักร้อย 2
ค่ะ
230 ให้เอฟซีได้เบิ่ง เพิ่นมีสองสูตรนี่ท่านผู้ชม แต่ว่าเพิ่นเน้นคักๆ คือสูตรนี้
ค่ะ
ชุดบนอย่างเดียว แต่ว่าสูตรนี้นะครับ 230
ค่ะ
238
238
210 218
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชม หลักร้อย 2 กับ 9 แต่ว่าเพิ่นเน้น 2 230 238 210 218 อันนี้อีกสูตรหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้สูตรนี้ ให้เน้นชุดนี้
สูตรเดียวกันแหละค่ะ มันคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
สูตรนำกันนี่แหละค่ะ แต่มันเป็นบน
แต่ของงวดที่แล้วสูตรนี้มันตรงกัน
มันตรงกัน งวดนี้บ่ตรงกันค่ะ จักสิ
เอา
จั่งใดงวดนี้
<laughs> แต่ถ้ามั่นใจคักก็คือสูตรนี่
สูตรนี่แหละค่ะ
674 นี่
ค่ะ มั่นใจแฮงค่ะ
อ่ะ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดบนอย่างเดียวพี่น้อง
ค่ะ
นะครับ เน้นหางเดียวเม็ดเดียวคือ 674
ค่ะ ได้เงินเลย
อ่ะ เอา ให้ได้โชคคือพี่กอง
ได้สงกรานต์เลย
ให้ได้โชคนะพี่กองนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่อง ขอบคุณพี่กองครับผม
ขอบคุณค่ะ
พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ